ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
ไหม ที่รัก
ได้ยินไหม
ได้ยินเขาไหม ทำไมเธอไม่พูดกับเขา
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินไหมได้ยิน
ได้ยินไหมเนี่ย โอ้ย คือคนเรามัน มาแล้ว โอ้ภาพโคตรสวยอะหมี อุ้ยดูดิ สีโคตรสดภาพโคตรชัด
อะไร
Free Fire Free Fire มันก็ภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ยพอปรับดีๆอะ
ต้องเล่น Free Fire Max
แต่ว่าเขา เข้าโทรศัพท์ก่อน
Game on! Teams are dropping. Let's see where they land.
Free Fire Max ปรับสุด สวย
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
Heads up! Enemy dropping close.
แต่ว่ามาเล่นในโทรศัพท์แล้วภาพโคตรกาก
ไอโฟนกากาก
ไม่เกี่ยวกับไอโฟนเขา
โอ้ค้างจัด โอ้
แค่ขับช่วงนี้คอมมันก็เริ่มพังแล้วนะแค่เล่น Free Fire อุ้ยแล้วทำไมคนเยอะแบบเนี้ยมันเป็นบอทปะเธอ
ไม่บอทไม่บอท
เอ้ยคน ทำไมมันเยอะงี้อ่ะ เยอะมากเลย มา
อันนี้คนอันนี้คน
ดี เยอะไหม
One team's gone. Looks like their flame snuffed out.
โอ้ค้างจัด
Take that. Your team's absolutely
มันบอทปะเนี่ย
มันไม่บอทนะเธอมันยิงเขาอยู่เลยมันกระโดดยิงเขาอะ มันมีข้างล่างด้วย
เฮ้ยมันบอทนี่หว่า
จริงเหรอ
ไม่
ทำไมมันกระโดดยิงเขาอ่ะ
เคยเห็นในคลิปอยู่ว่าเขาลงคลิปว่าทำไม Free Fire ช่วงนี้มันมีแต่บอท
มันไม่มีคนเล่นเลยโอ้ยเนี่ยมันมีคนขับรถด้วยสิ
มันบอทมันบอท
มันบอดขับรถได้ด้วยเหรอ
ใช่เกมมันกลับมาใหม่ไง
บ้ามันขับชน กำแพงเมื่อกี้นี้มันไปไหนแล้วอะ จริงเหรอมันขับรถได้ด้วยเหรอมันกระโดดยิงเขาด้วยนะ
ใช่ไง
มันอย่างนี้เลยเหรอ
มันกลับมาใหม่
ทำไมมันไม่ดีอะ
ไปพีคแล้ว
หรือว่า รอด้วย ก็ว่าทำไมมันลงที่เดียวกันเยอะมาก
แล้วมันยิง
Wow!
กันแบบ
Full teams back from the ashes.
ยิงโคตรกาก
แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมานั่งเก็บของด้วยนะเธอ มานั่งเก็บของด้วยเหรอบอท ก็อาจจะมีคนปนมาด้วย
เฮ้ยมีคนด้วย
นะ
คน
มีอันนี้คนเหรอคือมันมีสองฝั่งเลย หวี
One team's gone. Looks like their flame snuffed out.
มีคนมีคน
หวีมันยิงแรงนะเนี่ยว่าไหม เดี๋ยวมีอีกฝั่งด้วยนะ
รีบไปหาไปเหี้ยโทรศัพท์ค้าง
หวีมันขึ้นไปหาเธอ
โทรศัพท์โคตรค้าง
แต่เขาก็ฟ้องมันจะเป็นอะไรขึ้น
Thanks.
Dominating.
Monstrous! Team elimination streak is smoking hot.
ตรงนี้มีคนบวกกันเยอะเลยอ่ะมันยิงกันสามฝั่งเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ตรงนั้นฝั่งนู้นมันยังไม่ตายเลยมันยิงก็ไอ้ตรงนู้นตรงกล่องอยู่ มันยังตุ้มมันยิงระเบิดกัน
ทำไมมันกากๆเยอะเนี่ย
ต้องบอกว่าแรงเราต่ำหรือเปล่า
น่าจะใช่
หมีเขาเจอวูแพคเกอร์ด้วยเล่นไหม
ไหนไหนไหน
Resources here.
รีบเลย
ยิงไม่คมหรอกแต่อยากเล่น
Thanks.
ก็เล่นเก่ง
Head there.
มันยังยิงกันไม่จบเลย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอุ้ยนี่ไงนี่ไง
นานยังไง
อ๋อ
แล้วก็คือ มันมีกี่ตัวเธอ
Unstoppable!
ไม่รู้ข้างล่างมันน่าจะจุบไปแล้วมั้ง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่เห็นข้างล่างเห็นได้ตัวนี้มันเออ
ทำไมมันไกลๆอยู่ดิ
ก็เธอเก่งไงก็เลยไก่
โอ้ไม่ใช่หรอก
ใช่แฟนเขาเก่ง แต่ว่าเกาะเขาจะแตกแล้วนะเนี่ย แต่ว่าเจอคนง่ายดีนะเนี่ยตาเนี่ย มันมารุมมาตุ้มกันเยอะเลยอ่ะ
Head there.
เจอ
เธอมีตัวรู้ไหม บนหลังคา โอ้ยยิงแรงจัง
ไอ้บอทก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
เพื่อน มันกะ
เพื่อนมันน่าจะอยู่พีค
มันมีตัวข้างล่างด้วยนะเธอมันอัพ
ช่าง
ไอดอป
ช่างมันช่างมัน
อ้าวไม่เอาเหรอ
ไม่
ไปไหน โอ้ยนี่มันมีตัวเต็มเลยที่รัก
ใช่ อยู่พีคเนี่ยแหละ
มันยิงกันไปนานได้ยังไง
คืออะไร นี่เราขับรถล่าดีกว่า
เขาซื้อเกาะก่อน โอ้ยเธอมันแบบ
แค่ขึ้นรถก็ค้างแล้วโทรศัพท์
Skill on cooldown.
น่าจะตัวลงไหม
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
เยอะเลยเหรอ
เอาไหม
เอา หมดยัง
ยัง
Rampage!
เธอมีตัวอีก
Killing spree!
ทำไมเธอให้ ไม่มี ไม่มีมันเก่งเหรอตรง
Killing spree!
มันมีเยอะไหม
ไม่เยอะหรอก
มันมี เยอะหรือเปล่า
ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะไม่ได้อยู่ตรงนี้ ชุบก่อนก็ได้นะ
โอ้ย ทำไมสู้มันไม่ได้
Do you feel the heat? The arena's getting crazy.
ตายอีกแล้ว เออ เศร้า